สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกลับมาพบกับแม่หมอมานีคนนี้คนเดิมอีกแล้วนะคะกับรายการดวงทิพย์นะคะวันนี้เราจะมาเปิดไพ่ทั้งหมด4ใบนะคะขึ้นไว้ที่หน้าเพจวันนี้เราจะมาใน topic เกี่ยวกับงวดเดือน9จะมี9มาอีกมั้ย แล้วดวงโชคลาภจะเป็นยังไงมาเลือกไพ่รอกันเลยค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่1นะคะไพ่ใบนี้นะคะคือไพ่ติดกุญแจมือความหมายของไพ่ก็คือความไม่มีอิสรภาพต้องยึดติดกับใครบางคนบางสิ่งบางอย่างหรือมีอำนาจที่เหนือกว่านั่นเองถ้าถามถึงเรื่องโชคลาภการเงินช่วงนี้นะคะอาจจะยังไม่มีโชคลาภเท่าไหร่เพราะยังต้องถูกจำกัดการใช้จ่ายอยู่สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่2นะคะไพ่ใบนี้คือไพ่ใบรับปริญญาความหมายของไพ่คือความภูมิใจความดีใจความเชื่อมั่นในตัวเองนั่นเองถ้าถามถึงเรื่องโชคลาภการเงินช่วงนี้หมดไปกับการเรียนรู้หรือซื้อความสำเร็จนั่นเองสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่3นะคะไพ่ใบนี้คือไพ่ทหารชี้บอกทางความหมายของไพ่คือความน่าเชื่อถือผ่อนคลายสบายๆนั่นเองถ้าถามถึงเรื่องโชคลาภช่วงนี้อาจจะมีโชคมีลาภมีคนนำโชคลาภมาให้นั่นเองสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่4นะคะไพ่ใบนี้คือไพ่สาวใหญ่กันท่าความหมายของไพ่คือความหวงแหนอยากให้คนรักได้สิ่งที่ดีที่สุดถ้าถามถึงเรื่องโชคลาภการเงินอยู่ในช่วงถูกจำกัดรายได้แต่ถ้าหากเงินขาดมือมักจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับไพ่ทั้ง4ใบใครที่เลือกไพ่ไว้แล้วและอยากรู้ความหมายไพ่ที่ตัวเองเลือกสามารถเข้ามาดูได้เลยที่คลิปนี้ที่ช่อง Club IC Official นะคะใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับแม่หมอมานีคนนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ